เมื่อวานนี้ได้งานก่อนที่ฝนจะตกหนัก เนาะเลยไม่ได้ถ่ายให้ดู อันนี้เป็นค้างที่เราโละ ปีนี้ปีนี้ ได้โอกาสทำเสา ต้นยะนางเนาะ ยะนางเนี่ย เมื่อก่อนมันมีแค่สองพุ่มมันก็ขยาย โละกิ่งไปทำยาสมุนไพรหมดละ ก็ทำค้างให้ใหม่ ลงเสาสี่ต้นใหญ่หน่อย ปรากฏว่าเราทำค้างเผื่อไว้กว้างๆเพื่อที่จะ นี่ให้ ผักเชียงดาได้ขึ้นด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยผักปลังยักษ์ มันไปพันมั่วกับตัวอื่นหมดละจะเอามาขึ้นค้างให้เรียบร้อยนะคะ แต่ตอนนี้ไปแตะตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ามันมี มีมิ้มอยู่รังมิ้มอยู่ โดนต่อยไปสามรอบแล้วอะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็คือเหมือนทำค้างไม้เลื้อยไม้เถาให้มันอยู่เป็นสัดเป็นส่วน ข้างใต้นี้ก็จะ ถือโอกาสเอา อ่าเหมือนเป็นโรงเรือนสำหรับเพาะกล้าไปเลยข้างล่างเนาะ